มาเราไม่เสียเวลามากนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ เรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับผมนะผมเรียงตามชื่อเลยนะ ทำไงดีเกมนี้นางร้ายน่ารักนั่นเองนะครับผม ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราต้องมีรูปประกอบหน่อยต้องมีรูปประกอบหน่อยมันได้ไม่ดูแบบไม่โล่ง <laughs> นะผมนางร้ายน่ารักเล่ม3นะครับ นะ ก็ก่อนที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับพวกตัวของเนื้อหาเนาะพวกเนื้อหาเนี่ยผมก็จะพยายามแบบไม่พูดสปอยมากก็แล้วกันนะครับผมนะมาพูดแบบความรู้สึกหลังอ่านอะหลักๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมนะเดี๋ยวเรามาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับ ตัวของเล่มที่3นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวของส่วนหน้าปกของ เล่มที่3นะครับผมนะก็จะมีตัวของท่านหญิงแคลร์ใช่ไหมมีของเรแล้วก็มีตัวของอาแลเนี่ยอาแลเนี่ยก็คือตัวคุณลูกที่เป็นผู้หญิงผมยาวคนเนี้ยอาแลแล้วก็เมย์นะผมเมย์เนี่ยก็คือเป็นคุณลูกที่ผมสั้นนะครับ คือเอาตรงนะตอนที่ผมแบบมาอ่านเล่ม3ครั้งแรกก็แบบ หลงอ่ะ <laughs> หลงว่าใครเป็นเมย์กับอาแลเพราะว่าลืม คือลักษณะรูปร่างของเมย์กับอาแล มันอธิบายในตอนช่วงท้ายเล่ม2ครับ พอมาในช่วงต้นเล่ม3อ่ะมันไม่มีแบบการอธิบายซ้ำอีกทีนึงไงผมก็เลยหลงเลยว่าแบบใครมันเมย์ใครอาแลวะเนี่ย <laughs> นะผมนะ ผมจนผมต้องแบบได้หยิบเล่ม2มาอ่านช่วงท้ายซ้ำอีกทีนึงอ่ะจะได้แยกออก นะผมนะสรุปตามนั้นนะผมนะน้องเมย์กับอาแลนะครับ ส่วนตรงสันปกก็จะเหมือนกับพวกของเล่มก่อนๆนะเนาะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากมาย นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมนะก็จะมีตัวของเนื้อเรื่องย่อของ เล่มนี้นะครับผม นะก็จะมีให้อ่านตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องของขนาดรูปเล่มของเล่ม3เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเล่มเล็กที่สุดแล้วถ้าให้เทียบกับเล่มก่อนที่ ออกมา เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างทั้ง3เล่มนะครับ นี่ คุณลองดูขนาดสิ <laughs> ขนาดนี่คือโคตรต่างแต่ว่าเขาขายราคาเดิมนะ350นะครับ ก็ถ้าพูดกันแบบตามตรงเลยนะ ขนาดของเล่ม3เราผมชอบมากที่สุดแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างเหมาะมือและเนื้อหาที่มีให้อ่านอ่ะมันกำลังพอดีครับ คือไอ้เล่ม2นะคือแบบโอ้เล่มใหญ่มากคือตอนที่ผมอ่านอ่ะปวดมือเลยเว้ย <laughs> คือยกอ่านไม่ได้อ่ะต้องหาแบบที่มาวางอ่ะที่มาวาง แบบวางบนโต๊ะเปิดอ่านเอาอ่ะเพราะถือนานๆแล้วมันปวดมือครับผม แต่ถ้าหากว่าแบบตัวของเล่ม3อ่ะโอ้ผมยกอ่านได้แบบสบายเลยขนาดเล่มกำลังโอเคไม่หนักมากนะครับผม ส่วนเล่ม1เนี่ยก็ ใหญ่กว่าเล่ม3แบบนิดหน่อยอ่ะ แต่ก็ยอมรับนะว่าเปิดอ่านไปนานก็ปวดมือเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของความหนาเนี่ยผมให้เล่ม3 The Best สุดแล้วกำลังพอดี นะครับ แต่พวกเล่ม1เล่ม2ผมก็พอเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงแบบอัดมาแบบเล่มหนาขนาดเนี้ยก็เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะตัวของเล่ม2อ่ะที่แบบว่ามันต้องเป็นภาคจบของเล่มภาคแรกใช่ไหม มันก็เลยแบบ ยัดมาแบบใส่เต็มอ่ะ <laughs> อัดเต็มอ่ะเออ เล่มมันเลยแบบปึกใหญ่ขนาดเนี้ย ฮะประมาณนั้นนะครับผมนะสำหรับตัวของรูปเล่มโดยรวมเนาะของเล่มที่3นี้นะครับ ส่วนตัวของเนื้อหาเนี่ยขออนุญาตเปิดก่อนนะครับพอดีเริ่มจะลืมแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็สำหรับตัวของเนื้อหาของเล่มที่3เนี่ยมันก็จะเล่าหลังจากช่วง เล่ม2นะครับผมนะประมาณ1ปีก็คือเล่าหลังจากที่แบบเลกับแคลร์เมกับอาแลมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมเป็นครอบครัว สองแม่สองลูกนะครับผมนะมาอยู่ด้วยกันนะครับผมนะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขดีนะครับผม นะแต่ว่าความสุขตรงนั้นเนี่ยก็อยู่ได้ไม่นานนะครับผมนะได้เกิดเรื่อง ที่ ทำให้ตัวของเลกับแคร์เนี่ยจะต้องไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับผมนะพอดีทางราชอาณาจักรเนี่ยเขามาขอให้ตัวของ แคลร์กับเลเนี่ย ไปเป็น ตัวของนักเรียนแลกเปลี่ยนนะผมเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์กับตัวของอาณาจักรดินเนอร์ อาณาจักรดินเนอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรที่เรียกได้ว่าแบบ ทรงอิทธิพลน่ะเพราะว่าเขามี เรียกว่าไงจักรวรรดิที่แข็งแกร่งมากๆนะครับผมนะชื่อว่า โดโรธีนะครับผมโดโรธีนี่คือเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งมากๆนะครับผมนะเอาง่ายคือไปบุกที่อาณาจักรไหนก็คือถล่มได้ยับหมดเลยนะครับผมนะซึ่งตัวของอาณาจักร บาวเวอร์เนี่ยเขาค่อนข้างกลัว อาณาจักรนี้ครับผมนะกลัวโดนถล่มนะก็เลยจะต้องแบบ มาคุยกับเลกับแคลร์นะเพื่อที่จะไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะผมเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ของทั้งสองอาณาจักรนี้เอาไว้นะครับผมนะนี่ก็จะเป็น story หลักๆของเล่มที่3นี้นะครับผม ก็ไทยพูดคุยหลังจากที่อ่านเล่มนี้จบนะคือในช่วงต้นเนี่ยมันก็จะเล่าแบบเนื้อหาแบบนิดนิดหน่อยนะว่าแบบช่วงหลังจากที่1ปีหลังจากที่จบช่วงปฏิวัติไปอะพวกเลกับแคลร์เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงลูกของเขาเนี่ยเป็นยังไงตรงนี้มาผมมันจะเล่าอยู่แบบ ปิ่มๆเล็กๆอ่ะก่อนที่มันจะมาเกิดเรื่องตรงที่แบบว่าเลกับแคร์เนี่ยจะต้องไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ นะซึ่งช่วงที่แบบว่าไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่แบบ ขยายสเกลเนื้อเรื่องของเรื่องนี้คือปกติเรื่องนี้ใช่ไหมเขาจะเน้นเล่าอยู่ที่อาณาจักรบาวเวอร์เป็นหลัก ก็คืออาณาจักรอื่นอ่ะมันมีมาเกี่ยวอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเยอะ ก็คือมีพูดถึงบ้างมีแบบตัวละครที่แบบว่าถูกส่งมาจากอาณาจักรนู้นบ้างอาณาจักรนี้บ้างอะไรพวกนั้นอ่ะ ก็คือแบบมีเล่านิดหน่อยแต่ว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใส่เต็มมากขึ้น นะผมนะเอาง่ายคือขยายจักรวาลของเรื่องนี้ฮะให้มันกว้างขึ้นนั่นเองนะผมนะเริ่มมีแบบพวกเผ่าพันธุ์อื่นมายุ่งด้วยแหละ ที่หลักๆก็จะมีแบบพวกเผ่าปีศาจอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบพวกคนของอาณาจักรอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะขึ้นด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วสเกลเนื้อเรื่องของภาคนี้ถือว่าใหญ่กว่า 2 เล่มที่ผ่านมานะครับผมนะถือว่าเป็นตัวเปิดของภาค 2 ที่แบบทำมาว่าได้ค่อนข้างดีเลยแหละ นะครับ คือในช่วงประมาณแบบว่าต้นเล่มกับกลางเล่มอ่ะมันก็จะเล่าตัวของเนื้อหาตอนที่เลกับแคร์ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมซึ่งพวกเธอเนี่ยก็จะแบบมีแผนในการจัดการรับมืออะไรต่างๆนะเพราะว่า เขาก็กลัวแบบโดโรธีหักหลังอ่ะ ก็เลยต้องแบบวางแผนเอาไว้ด้วยนะครับผมนะว่าแบบแผนเป็นยังไงในพวกนี้เราก็ได้เห็นเลกับแคร์เนี่ยเขาปฏิบัติงานด้วยกันนะครับผมแล้วก็เลกับแคร์ที่เราได้เห็นตอนนี้แหละ ในเรื่องของความเก่งกาจในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ ในเรื่องของวุฒิภาวะ คือดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะคือเราได้เห็นการเติบโตแบบค่อนข้างชัดอ่ะถ้าให้หากว่าแบบเอาไปเทียบช่วงเล่มหนึ่งนะคือคนละ feel เลย <laughs> คือคนละ feel เลยคือเล่มหนึ่งอ่ะมันยังออกแบบนักเรียนอ่ะพวกแบบนักเรียนมปลายพวกเนี้ยเนาะเล่นแบบจีบกันแกล้งกันพวกเนี้ยแต่พอมาในตอนเนี้ยเลยกับแคร์ก็แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะ เป็นผู้ใหญ่ที่ดูมีวุฒิภาวะมีความคิดมากขึ้นแล้วก็เก่งกาจมากขึ้นอ่ะคือตอนนี้พวกเธอนั้นเนี่ยไม่ใช่นักเรียนแล้วพวกเธออ่ะ เป็นระดับแบบอาจารย์อ่ะอาจารย์แต่ว่าต้องไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคุณเข้าใจความหมายที่ผมบอกไหม <laughs> เออ นะครับนะเราก็ได้เห็นแบบพวก การต่อสู้ของเลกับแคร์ที่แบบดูทรงพลังมากขึ้นอ่ะ คือครั้งนี้คือเวทแบบจัดเต็มกว่าภาคก่อนแบบ ค่อนข้างเยอะ <laughs> skill เยอะขึ้น นะเพราะว่าศัตรูที่ต้องมาเผชิญน่ะก็คือแบบระดับแบบ tier ที่มันสูงขึ้นแล้วพวกแบบปีศาจอะไรพวกนี้อะเนาะ นะเพราะนั้นแล้วพวกตัวเอกเนี่ยเขาก็ควรที่จะต้องเก่งตามอะเนาะไม่งั้นแม่งสู้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าให้พูดถึงในแง่ของแบบความหวานความน่ารักอะไรพวกเนี้ยถ้าหากว่าคุณแบบคุ้นชินมาจากเล่มหนึ่งอะเนาะก็ถือว่าค่อนข้างลดลงไปเยอะนะ คือในเล่มเนี้ยมันจะเน้นไปทางแบบความจริงจังอะ แล้วก็ดูมีความแบบว่าเป็นความเมืองแทรกมาค่อนข้างเยอะ นะผมนะเหมือนกับตอนของเล่ม2อะคือเล่ม2มันก็ feel ปานี้แหละก็คือความ แบบความตลกความเป็น love com ของมันนะจะลดลงแล้วก็เพิ่มความจริงจังของเนื้อหาแล้วก็มีการเมืองเข้ามาแทรกเพิ่มขึ้นด้วยอะไรตรงนี้นะผมนะซึ่งเล่มนี้ก็จะ feel ประมาณแบบเล่ม2แหละ แต่ก็ยังมีหมด moment น่ารักน่ารักอะไรให้เราได้อ่านนะ พวก moment ระหว่างแคลร์กับเลระหว่าง แคลร์กับลูกสาวตัวของ เลกับลูกสาวเนี่ยก็ยังมีให้เราได้อ่านอยู่นะครับ คือ ในช่วงต้นกับช่วงกลางใช่ไหมมันจะเล่าแบบตอนที่ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนใช่ไหมแต่ว่าในช่วงท้ายของเล่มอ่ะมันจะเริ่มเล่าแบบเล่าย้อนแหละ เล่าย้อนระหว่างตอนช่วงที่แบบว่าระหว่าง1ปีที่มันข้ามไปอ่ะ เลกับแคร์เขาทำอะไรบ้าง มันจะเล่าตั้งแต่แบบ เลกับแคร์มั่นตั้งแต่ตอนแรกเลกับแคร์แต่งงานกันแล้วหลังจากแต่งงานเกิดอะไรขึ้นเลกับแคร์แบบมีชีวิตคู่ที่หวานมากน้อยแค่ไหนอะไรพวกเนี้ย แบบลูกๆของเลกับแคลร์ได้สอน หรือว่าอะไรได้เรียนรู้อะไรจากตัวของคุณแม่ของพวกเธอได้บ้างพวกเนี้ยคือมันจะมีเล่าในช่วงท้ายอ่ะ เนี่ยจะมีแบบช่วงแต่งงาน นี่ช่วงแต่งงานนี่คือแบบโอ้ หวานสวีทกันมาก <laughs> เนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นแห่งความหวานของเล่มนี้เว้ย ถือว่ามาชดเชยได้ค่อนข้างดีนะคือหลังจากที่แบบช่วงต้นเล่มกับกลางเล่มอ่ะมันเนื้อหามันจริงจัง อะไรกันเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ พอมาช่วงท้ายเล่มที่แบบว่าเล่าย้อนอ่ะถือว่าแบบ มาเติมความหวานอ่ะ <laughs> คือก่อนหน้านี้มันอ้านเกินไปไงมันจริงจังเกินไปไงความหวานมันหายเยอะ ก็เลยมาจัดเต็มความหวานในช่วงแบบ ช่วงท้ายๆแทนอ่ะช่วงเล่าย้อนอ่ะ เนี่ยเราก็ได้เห็นแบบโมเมนต์น่ารักระหว่างแค่แบบแคลร์กับเลนะค่อนข้างเยอะเลย ตอนที่แบบชีวิตคู่กันอะไรพวกเนี้ย นะ ก็จะเป็นวานี้แหละสำหรับเล่มที่3นะครับผมนะโดยรวม ถ้าให้พูดกันตามตรงนะ ก็ถ้าเทียบกับภาคก่อนอย่างภาค1อ่ะเล่ม1เล่ม2อ่ะอันนั้นนับเป็นภาคแรกนะส่วนอันเนี้ยคือภาค2แล้ว หลังจากที่ได้อ่านนะก็คือตอนเนี้ยใจผมยังชอบภาคแรกมากกว่าครับ <laughs> คือภาคแรกอะผมรู้สึกว่ายังสนุกมากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสเกลตัวของเรื่องมันไม่ได้ใหญ่มากอะมันเล่าอยู่แค่อาณาจักรเดียวอะเน้นอาณาจักรเดียวไปเลยแต่พอมาภาคใหม่มันเริ่มแบบมีเล่าอาณาจักรอันนู้นอาณาจักรอันนี้อะไรพวกเนี้ยก็คือแบบสเกลมันใหญ่ขึ้น นะครับพอสเกลมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันอาจจะโฟกัส อะไร บางจุดแบบว่าไม่ได้สุดมากอะถ้าอย่างภารกิจที่แบบเลกับแคลร์ช่วยกันทำตอนระหว่างมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอะมันก็จะแบบ ทำอยู่อะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำแบบไม่เน้นตรงจุดนั้นจนสุดอะเหมือนทำแบบควบคู่กันกับภารกิจนู้นภารกิจนี้อะไรพวกเนี้ยนะคือมันไม่ได้โฟกัสแบบชัดเจนอะ มันไม่เหมือนกับภาคก่อนนะภาคก่อนคือเวลาทำภารกิจอะไรอะมันจะเน้นสุดไปเลยอะ เน้นสุดจนกว่าภารกิจนั้นมันจะจบอะแล้วค่อยไปเริ่มภารกิจใหม่ตรงนั้นอะแต่ว่า อันนี้เนี่ยมันจะแบบ ทำภารกิจตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะแล้วเราก็เปลี่ยนไปทำภารกิจนี้ไปถึงตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนมาทำภารกิจนี้สมมติว่าเปลี่ยนมาทำภารกิจนี้แทนแล้วนี้ก็ทำภารกิจนั้นไปจนสุดปุ๊บแล้วก็กลับมาทำภารกิจนี้ต่อเนี่ย <laughs> คือมันสลับไปมาค่อนข้างเยอะมันไม่ได้เน้นแบบโฟกัสจนสุดเหมือนกับภาคก่อนอะนะครับ แต่ก็ยังแบบ ยังไม่อยากจะสรุปแบบเต็มปากอะเนาะว่าแบบ ภาค2มันดีไม่เท่าภาคแรกเนี่ยเพราะผมก็ยังไม่ได้อ่านหมด คือมันยังเหลืออีก2เล่มอีก2เล่ม ก็จะจบภาค2แล้วก็จบสมบูรณ์ด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็มันมีภาคเสริมของแคลร์ด้วยนะที่แบบว่ามันเล่าตัวของเล่มหนึ่งอะแต่ว่าจะเป็นเน้นของมุมแคลร์เป็นหลักอะคือตอนนี้บ้านลิลี่เขายังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาใช่ไหมแต่ผมคิดว่าหลังจากที่เขาแบบออกภาคหลักหมดแล้วอะก็น่าจะ ซื้อสิทธิ์มานะครับ ตามนั้นเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะคือมันก็ยังสนุกอยู่แหละแต่ว่าผมยังชอบภาคแรกมากกว่า <laughs> นะผมนะอ่ะก็เอาเป็นว่ารอดูกันที่ เล่ม4นะผมนะเล่ม4เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าแบบมันน่าจะใส่เต็มในเรื่องของแบบการต่อสู้มากขึ้นนะ ถ้าให้ดูจากหน้าปกอะนะ ก็รอดูกันนะครับว่า บ้านลิลี่เขาจะออกเล่ม4ตอนไหนเนาะ ก็ตอนนี้มันก็ยังแบบว่าเงียบอยู่เลยนะครับผมนะถ้าให้เดาก็น่าจะประมาณช่วงแบบ สักประมาณเดือนมีนาไหม เดือนมีนาเนี่ยเขาน่าจะแบบเริ่มประกาศแล้วแหละเล่มใหม่อ่ะหรือไม่ก็สักกลางเดือนปีหน้าเลย <laughs> นะอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมนะก็รอติดตามกันเนาะ จบกันไปนะผมนะสำหรับเรื่องแรกนะครับ